สินเชื่อใหม่ในวันนี้นะครับเป็นสินเชื่อที่ผู้ชมสอบถามมานะครับว่าให้เรา recheck ให้หน่อยว่าถูกกฎหมายหรือเปล่า แล้วมันมีเนื้อหาเป็นยังไงนะครับเรา recheck มาเรียบร้อยแล้วครับเป็นสินเชื่อหรือแอปกู้เงินที่ถูกกฎหมายนะครับและก็ใหม่นะครับเรายังไม่เคยพูดถึงในช่องนี้เลยนะครับเป็นสินเชื่อใหม่ที่น่าสนใจอยู่นะครับเพราะว่าเขาถูกกฎหมายแน่นอนครับอยู่ในเครือของธนาคารกสิกรไทยนะครับแล้วก็ไม่ใช้หลักประกันไม่ต้องค้ำประกันนะครับสามารถเลือกชำระคืนตามใจนะครับสิบห้าหรือสามสิบวันแล้วก็ดอกเบี้ยต่ำนะครับไม่เกินหมื่นละสี่บาทต่อวันครับอนุมัติวงเงินขั้นต่ำ ห้าพัน บาทนะครับแล้วก็สูงสุดไม่เกิน ห้าแสน บาทครับตัวนี้ไม่กู้ยืมไม่เสียดอกครับผมสามารถสมัครสินเชื่อตัวนี้นะครับผ่านแอปพลิเคชันบนมือถือได้เลยนะครับสามารถดาวน์โหลดได้ทั้ง iOS และ Android ครับผมมาฟังเนื้อหากันเลยครับว่าคุณจะต้องมีคุณสมบัตินะครับและวิธีการสมัครยังไงบ้างครับกับสินเชื่อหรือแอปกู้เงินตัวนี้ครับ Viver ครับผม สวัสดีครับ PepperMoji Variety ครับช่องสาระ Variety ที่หลากหลายไปด้วยเรื่องของสินเชื่อและการเงินต่างๆนะครับเข้ามาแล้วช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามรูปกระดิ่งเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับและสินเชื่อใหม่ในวันนี้ที่เราจะพูดถึงก็คือสินเชื่อ Viver นี่เองนะครับสมัครได้ง่ายๆครับผ่านแอปพลิเคชันชื่อเดียวกันที่ชื่อว่า Viver เหมือนกันนะครับผมโดยที่แอปตัวนี้เนี่ยคุณสามารถดาวน์โหลดได้จาก iOS และ Android นะครับชื่อเต็มของสินเชื่อตัวนี้ชื่อสินเชื่อต่อทุน Viver ครับผมถ้าคุณจะเข้าไปหาข้อมูลเพิ่มเติมนะครับเว็บไซต์เขานะครับอ่ะผมพิมพ์ให้นะครับ วี วาย วี อาร์ นะครับ ดอท ซี โอ นะครับเข้าไปแล้วนะครับตอนแรกเราก็ดูว่าเฮ้ย ของจริงหรือของปลอมนะครับสรุปแล้วเราหาข้อมูลมาแล้วนะครับสินเชื่อตัวนี้แอปกู้เงินตัวนี้นะครับเป็นของจริงครับสินเชื่อไวเวอร์ให้บริการโดยบริษัท Lenovate นะครับซึ่งบริษัทนี้อยู่ในเครือของธนาคารกสิกรไทยนั่นเองนะครับเขาให้วัตถุประสงค์ปล่อยสินเชื่อ Nano Finance ครับผมดูจากสไลด์นี้นะครับสินเชื่อต่อทุนไวเวอร์ตัวนี้นะครับวงเงินหมุนเวียนช่วยเสริมสภาพคล่องให้ร้านค้านะครับเขาบอกว่าไวสุดนะครับสิบห้านาทีนะครับคุณก็รู้ผลเลยครับอนุมัติวงเงินขั้นต่ำ ห้าพัน บาทและสูงสุดไม่เกิน ห้าแสน บาทนะครับไม่กู้ยืมไม่เสียดอกนะครับอัตราดอกเบี้ย สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปีครับแวะมาดูวิธีสมัครสินเชื่อ Viver ตัวนี้กันหน่อยนะครับหนึ่งนะครับคุณสามารถโหลดแอป Viver นะครับผ่านทั้ง Google Play หรือ App Store ก็ได้นะครับก็คือทั้ง Android และ iOS นั่นเองนะครับสองนะครับกรอกชื่อและข้อมูลส่วนตัวนะครับสามนะครับยืนยันตัวตนผ่าน K plus แล้วก็สแกนใบหน้านะครับสี่นะครับเลือกผู้ขายที่คุณต้องการจะซื้อสินค้านะครับห้านะครับกดสมัครขอวงเงินครับพอมาฟังอย่างนี้แล้วนะครับหลายคนอาจจะสงสัยว่าอ้าวแล้วสินเชื่อตัวนี้เนี่ยมันให้เงินสดชั้นหรือว่ามันให้วงเงินมาทำอะไรกันแน่ใช่ไหมครับ มาดู หก คำถามนะครับเกี่ยวกับสินเชื่อไวเวอร์ตัวนี้กันนะครับหนึ่งนะครับสินเชื่อต่อทุนไวเวอร์คืออะไรนะครับสินเชื่อต่อทุนไวเวอร์นะครับเขาบอกสินเชื่อตัวนี้เนี่ยไม่ต้องมีทรัพย์สินเป็นหลักประกัน ไม่ต้องมีผู้ค้ำนะครับโดยมีวัตถุประสงค์เพื่อใช้ชำระสินค้าหรือค่าบริการจากผู้ขายที่ได้รับการรับรองนะครับเพื่อให้ผู้กู้นำไปประกอบธุรกิจประกอบอาชีพนะครับสามารถสมัครและใช้วงเงินผ่านโทรศัพท์มือถือที่ลงทะเบียนระบบ Android นะครับแต่ปัจจุบันนะ iOS ก็ได้แล้วนะครับระยะเวลาชำระคืนเนี่ยจะขึ้นอยู่กับประเภทธุรกิจของผู้ขายนะครับคิดดอกเบี้ยแบบลดต้นลดดอกนะครับเมื่อชำระคืนเงินต้นแล้วนะครับวงเงินส่วนที่เบิกถอนเนี่ยก็จะกลับคืนไปอยู่ในวงเงินนะครับเพื่อให้สามารถจ่ายให้กับผู้ขายต่อได้โดยที่ผู้กู้เนี่ยต้องไม่ค้างชำระหรือติดเงื่อนไขห้ามเบิกถอนครับแล้วข้อสองนะครับแอปพลิเคชัน Viver เนี่ยน่าเชื่อถือและไว้ใจได้แค่ไหนนะครับในนี้เขาบอกว่าแอปพลิเคชัน Viver เนี่ยให้บริการโดยบริษัท Lenovate จำกัด ซึ่งบริษัทนี้เนี่ยเป็นบริษัทในเครือบมจ.ธนาคารกสิกรไทยนะครับซึ่งเป็นผู้ประกอบธุรกิจสินเชื่อถูกกฎหมายจึงมีความน่าเชื่อถือและสามารถใช้งานแอปพลิเคชันได้อย่างปลอดภัยครับหลายคนอยากรู้ก็ลองสมัครได้นะครับแล้วก็ข้อสามนะครับสามารถประเมินวงเงินกู้ที่ขอได้หรือไม่อย่างไรนะครับเขาบอกว่าสินเชื่อต่อทุนไวเวอร์ตัวนี้เนี่ยอนุมัติวงเงินขั้นต่ำ ห้าพัน บาทนะครับสูงสุดไม่เกิน ห้าแสน บาทอย่างที่เราบอกไปนะครับโดยวงเงินที่ได้รับนะครับจะขึ้นกับปริมาณการซื้อสินค้าและสินเชื่อเดิมที่มีอยู่ภายใต้เกณฑ์และเงื่อนไขในการพิจารณาอนุมัติของบริษัทเขาครับสี่นะครับสินเชื่อไวเวอร์เนี่ยเขาคิดดอกเบี้ยเท่าไหร่นะครับสินเชื่อต่อทุนไวเวอร์นะครับคิดอัตราดอกเบี้ยสูงสุดไม่เกิน สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปีและเป็นดอกเบี้ยแบบลดต้นลดดอกครับเราโดนมาที่ข้อหกเลยนะครับเขาบอกว่าการใช้งานแอปพลิเคชัน Viver เนี่ยจะต้องทำยังไงนะครับหนึ่งนะครับคุณก็ดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน Viver เนี่ยผ่านมือถือนะครับเสร็จแล้วก็กดสมัครสินเชื่อเพื่อลงทะเบียนขอสินเชื่อถัดมานะครับกดเมนูกู้ยืมจ่ายสินค้าเพื่อเบิกถอนเงินนะครับจากวงเงินที่เขาให้มาเนี่ยนะครับหรือวงเงินที่เราใช้แล้วคงเหลือเนี่ยไปชำระค่าสินค้าหรือบริการให้แก่ผู้ขายนะครับแล้วก็ถัดมานะครับกดเลือกเมนูข้อมูลการกู้ยืมเพื่อดูรายละเอียดวงเงินที่เราได้รับวงเงินคงเหลือก็ได้นะครับหรือจะดูการกู้ยืมจากผู้ขายแต่ละรายก็ได้นะครับแล้วก็ตรวจสอบวันครบกำหนดชำระได้ด้วยครับผมถัดมานะครับเมนูชำระเงินคืนนะครับตัวนี้เนี่ยเพื่อตรวจสอบยอดค้างชำระและก็ชำระเงินคืนแก่สินเชื่อไวเวอร์เขาครับแล้วก็อีกเมนูหนึ่งนะครับประวัติการทำรายการนะครับสามารถดูนะครับรายการกู้ยืมเงินและก็การชำระเงินคืนทั้งหมดได้นะครับ โดยจะแสดงข้อมูลแยกเป็นประเภทและรายเดือนนะครับ และสุดท้ายนะครับ ถ้าคุณลืมรหัสผ่านนะครับ คุณก็สามารถกดลืมรหัสผ่านได้ครับผม ก็คือพวกรหัสพินนี่แหละครับ และนี่ก็เป็นข้อมูลเบื้องต้นนะครับของสินเชื่อต่อทุน ไวเวอร์ จากแอปพลิเคชันกู้เงิน ไวเวอร์ นี่เองครับ เป็นสินเชื่อตัวใหม่นะครับของ Lenovate นะครับ บริษัทในเครือของธนาคารกสิกรไทยเขานี่เองนะครับ เพื่อนๆคนไหนลองสมัครแล้วนะครับ ติดตรงไหนหรือได้ไม่ได้ยังไงนะครับ ก็ลองแชร์ประสบการณ์ในคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ให้เราฟังหน่อยนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามรูปกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ช่องเราด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ทุกวันอังคารพฤหัสและก็วันเสาร์ครับสำหรับวันนี้เปเปอร์ขอตัวลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ